Bettafish Korat ชื่อนี้ชื่อเดียว แอปไหนก็เจอครับ ช่องทางไหนก็มี ก่อนเราจะไปรับชมคลิป รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวปลากัดที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตลูกปลาวันที่ 4 นะฮะ อันนี้คือบ่อที่เราเตรียมไว้ที่จะเท นี่เรามาดูครับลูกปลาวันที่ 4 ครอบครัวใหญ่เนาะเราจะดูว่าลูกปลาพร้อมหรือยังเราส่องดูก่อน เห็นไหมในลูกปลานะฮะเล็กๆนี่วิธีการดูครับง่ายๆก็คือเนี่ยฮะเอามือเคาะนะเคาะที่ข้างอ่างข้างบ่อนะลูกปลามันจะพุ่งอ่ะพุ่งเป็นเส้นตรงนะพุ่งเป็นเส้นตรง ทีนี้เราก็ยกมาไว้แช่ไว้นะฮะบ่อที่เตรียมไว้เตรียมน้ำไว้ น้ำก็ประมาณ4 นิ้วฮะเตรียมไว้แช่ไว้ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะฮะทิ้งไว้รอให้อุณหภูมิน้ำมันเท่ากัน ถ้าเทเลยตอนนี้มันไม่ได้ครับอุณหภูมิน้ำไม่เท่ากันเดี๋ยวลูกปลามันจะน็อกน้ำฮะทิ้งไว้พักไว้ ในน้ำนี้ก็น้ำเปล่าใส่เกลือใส่น้ำหมักนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ ทิ้งไว้ไม่มีคลอรีนนะ ทีนี้ระหว่างรอนะเรามาดูวิธีเติมน้ำลูกปลาที่รอบที่แล้วเทไว้อายุ10 วันนี่อควาติก สายยางครับทำการลักน้ำเกลือที่เตรียมแล้วก็น้ำนี่เอาเกลือใส่ลงไปครับ เกลือใส่ลงไปผมจะหมดพอดีใส่ลงไปฮะขออนุญาตใส่นิดนึงฮะมันยากนิดนึงถ่ายมือนึงใส่น้ำที่ผมใส่น้ำหมักไปหูกวางไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราเติมทุกครั้งก็ใส่ทุกครั้งมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องเข้มปีครับใส่เกลือหยดยาเหลืองสัก2 หยดเราขออนุญาตเปิดยาเหลืองก่อนน้ำอันนี้เป็นถังน้ำ10 ลิตรนะครับ2 หยดถังสี10 ลิตรอะ9 ลิตรถังสี9 ลิตร2 หยดคนคนคนนะนี่ผมทำไว้เพื่อถ่วงน้ำหนัก สายออกคนคนคนแล้วก็ แย่ลงไป ยาเหลืองใส่เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ทำการล้างน้ำครับดูด ใส่ออกนะฮะ ดูดแล้วก็ เติมลงไปครับอันนี้ เกิดวันที่31นี่เลย10วันแล้วด้วย ไม่เป็นไรครับเติมไป เติมแบบนี้ครับทุก10วัน ทุก10วัน ให้มันเต็มพอดีเดือนหนึ่งอะฮะ พอครบ1เดือนเราเปลี่ยนน้ำร้อยเลย หรือจะเดือนเศษก็ได้เปลี่ยนน้ำร้อยเลยฮะ ง่ายดีแล้วปลามันก็จะได้น้ำใหม่ด้วย โตไวด้วยน้ำก็จะสะอาดด้วย ฮะ เทคนิค ปลามันจะรอดเยอะ แต่ต้องเติมทุกบ่อนะฮะนี่ 5-6 บ่อเนี่ยเติมหมด สำคัญเลยนะฮะต้องเติมนะครับไม่เติมน้ำเสีย เติมเสร็จก็เดี๋ยวมาเทพ่อใหญ่พอดี นะครับ เราก็เทเลยฮะ เทแบบตูมเดียวเลยนะครับอย่าค่อยๆเทนะเทตูมไปเลยนี่ฮะเดี๋ยวลูกปลามันจะติด เทก็เทตูมไปเลย ไม่ต้องแบบค่อยๆเท เทเสร็จแล้วก็ดูใน อ่างด้วยนะว่ามีลูกปลาติดไหม แต่ถ้าเทตูมเดียวไม่ติดหรอกฮะ เช็คดูดีๆ เดี๋ยวพ่อปลามันก็ ว่ายวิ่งดูแลลูกปลาเองฮะ เทให้หมดไม่ให้เหลือ แค่นี้นะครับง่ายๆฮะ ยังไม่ได้น้ำใหม่ด้วย น้ำสะอาดด้วย ลูกปลาชอบครับ มาครับ ทีนี้ พามาดูตอนค่ำเนาะว่า เทแล้วเป็นยังไง นี่ฮะจะได้เห็นชัดๆเห็นลูกปลาไหมฮะ เต็มเลยนะฮะ ไอ้ขาวๆจุดๆเนี่ยลูกปลาทั้งนั้นฮะ ที่ผม ให้อยู่ใน ถังเล็กเนี่ยไม่เอาลงกระมังใหญ่เพราะว่า พ่อใหญ่อายุเยอะแล้วฮะ ไปเลี้ยงในที่กว้างเดี๋ยวมันเหนื่อย มันดูแลไม่ไหว ที่แคบหน่อย ให้ลูกปลามันสัก โตกว่านี้หน่อยแข็งแรงหน่อย เดี๋ยวเอาพ่อออก ค่อยย้ายไปลงที่กว้างก็เดือนหนึ่งพอดี นะฮะ ให้ดูครับใกล้ๆเห็นไหมเขาไอ้จุดขาวๆจะใหญ่หัวเป็นหัวเหมือนหัวไม้ขีดนะฮะ ลูกปลา ไอ้เม็ดจุดๆๆนั้นไหลนะฮะ ดูชัดๆนี่เห็นไหมลูกปลาเห็นไหม ขาวๆใสๆนี่เห็นไหมครับ สรุปว่า แข็งแรงรอดปลอดภัย นี่ เรียบร้อยครับ แล้วผมจะสรุป เทคนิคให้ อันดับแรกคือ ดูลูกปลา ว่าว่ายตรงหรือยัง ก็เคาะ ถ้าว่ายตรงเทได้หลังจากออกจากบอร์ด 4-5 วันนะครับ สรุปทริคนะครับ ตอนเท ทีเดียวพรวดเลย ครับ แล้วพอเทเสร็จแล้วผ่านไป 10 วัน เติมน้ำครับ เอาง่ายๆครับทำน้ำให้เป็น 1 ใน 3ฮะก็คือ 3 ครั้ง ครั้งแรกเทครั้งที่2เติมครั้งที่3เติม1เดือนพอดี พอ1เดือนพอดีก็เลทไปสัก5 หรือ 10 วันก็ได้ เปลี่ยนน้ำ 100% เท่านี้แหละครับลูกปลาจะแข็งแรงผมจะไม่ดูดขี้ปลานะผมก็เปลี่ยนน้ำร้อยเลยง่ายดี แต่นานๆทีถึงจะดูดแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูดนะฮะอย่างนี้สะอาดกว่า ไม่กวนปลาด้วย นะฮะลูกปลาโตไว เปอร์เซ็นต์รอดสูง ง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Come on.